ไม่เอาหมวกเพชรไปทำไมอ่ะ
เตรียมงานเตรียมงานครับ
ลืมลืมลืม
ทีมงานเหี่ยไข่มดแดง กำลังเตรียมงานกัน
พันได้กินแต่ปลายมันบัน
หมอแดงทุกคนนั่งเอาที่บอก มาที่แตกก็ไผ่กู
สาวๆจะไปเหี่ยไข่มดแดงกันหมดสาวๆมานี่บอก
ไม่
จะไม่เหี่ยไข่มดแดงใช่ไหม
ใช่ ไม่ไป
มากินหยอดด้วย
ทีมงานเหี่ยไข่มดแดง เตรียมตัวแล้วสาว
ไม่ได้แย่
ๆฮะ จะหาหอยเหรอ
แม่มาไปเลย
เมื่องมหอยเมื่อฉมังนะฮะ
ไม่เจียมดไม่ปีด มดไม่ปีด
ทีมงานเหี่ยไข่นะฮะ หมวกก็ไปใส่วะ
ไม่เจียมดไม่ปีด
สาวหมวกยังลูกเอาหมวกเลยเร็ว
ปีดอ่ะพ่อ
ไปเอาหมวกเลยเร็ว เอาหมวกแล้วขึ้นรถได้แล้วหมวกขึ้นรถตั้งนานแล้ว
ก็มา
สอนใส่คือโบคู่บ่
ผู้ดำเนี่ย
ไม่ได้เอาแล้ว
หาเลย
กระติกก็ได้ก็ไม่เอาแล้ว
ใส่แนวใส่อัน
เขาทั่ว
กระมังหรือเปล่าบ่
แนวใส่บักหอยกระบอกจักอัน
เออกระมังอะไรเปล่า
ทั้งถึงน่ะ
แยงก็ใส่
เอากระสอบโลด
ถามว่าถามว่า
บักลาบ่ไป
นี่เด็กกระสอบคุยนะมั้ง
ผู้ใดล่ะ
แม่สอบอยู่ก็บักย่อม
โม่มันปีนเมื่อกี้
ลาบ่ไปดอกค่ะอยู่เงื่อนน้ำยายเด้อ
ผมอยากไปเอามาสิปะนะ
ขอดูชั่วโมงหน่อยบ๊ายบาย
เพื่อที่จากกูละบ่สิว่าแล้ว
ใช้ทัก
บ๊ายบาย
เมื่องมหอย นะ
แม่เตี้ย
มามา
ชั่วโมง
ร่วมซอยเนี่ยเนี่ย
แม่
ลาอยู่น้ำยายลาอยู่น้ำยาย
ก็โดนเติม
เออแล้วมาขวดรถเพิ่น
พ่อ มันจะไปด้วย เนี่ย
ซูโม่อยากไปด้วยฮะ
ไปไปไป
ซูโม่ซูโม่อยากไปนั่งมันมา
บ๊ายบาย
แต่นั่งดีๆลูกนั่งดี
ไม่อยาก
มันมามันเขาไปที่จากมาแล้วมันมา
นึกว่าหนีกรุงเทพกลับแล้วมันคิดถึงไง มันร้องใต้ตามแล้ว
ไม่ร้องหรอกมันดีใจ
มาแล้วมันนึกว่าเขาเมืองเรียบ
เออ
ยังกระดากน้ำเหลี่ยมอยู่
เป็นความจริงเลย
นี่ป๋าดูรองเท้าป๋าดิ
โอ้ยเป็นสมัยแล้วแม่ครับ
เฮ้ย
ทีมงานหาหอย
กินเนี่ย กินเนี่ย บางก็เอา
แล้วกูมันเรื่องกินแมงมุมนะ
ของฟ้าของโคกของฟ้าของโคก ของฟ้าแม่อยากให้กับแม่
บอกแฟนนะลูก นี่ครับ
จักเป็นยังกำจางกำจางอยู่
แม่ไห่แม่บอก
จะไปนั่ง
ได้เป็นมาแบบแบบว่า
โตเนาะเขาให้เขาเกิดกระโต
กินไปมั่ว
ทีมงานหาไข่เฮา
งานหาไกลเนาะงานคุณภาพ
งานคุณภาพ
มองหน้าแม่ทีไรต้องขำอ่ะ
ตลกอ่ะ
แม่งมาเดี๋ยวมันก็ดับตื่นหมดแมงมาลงแมงผมว่าจะ
มันจบเลยค่ะ
มันเด็กกันว่า บอกไป ค่อยอะไรเงาบ้าง
เอานางลูกก็สิจอด
เอ้ยบ่แม่นนี่
ไปเอก
ไปอีกไปอีก
ไป
ถึงแล้วครับเป้าหมายเรา อ่างเก็บน้ำห้วยโพงเหมือนเดิม
หน้าบ้านอื่นเขามาขี่เราให้เขา
บอกหลายเราก็ขันเหี่ยวได้ป่ะ ขันไหนขันหนึ่ง
โอ้ยผู้ดำของผู้ขี่ไปที่บ้านตามผู้บอกว่า ถือสาวเนี่ยแล้วมันก็
กลางมันกลางมันเนี่ย
ไม่เป็นตาจอดถูกนะ ไม่ตาจอดถูกนะ
กูว่ากูเนี่ยมันยังไม่เป็นเปิด อันนั้นแต่ก็เลยมันรอคำกลาง มันต้องไปไหนดีมันต้องหาอย่างไม่เยอะเลยดี
โค้งโค้งโค้ง
น้ำไม่ไหนน่าสนใจงานที่เราผ่าน
พอเล่นเลยสบายกว่า
โอ้ยพ่อไปให้จับมือเนี่ย
โอ้แม่งบอกไปเนี่ยบอกง่ายกันเลย
แม่แม่พ่อ
ลงไปเลยลงไป
ถึงแล้วเป้าหมายแล้วอ่ะลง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 
เย้ มาด้วย
ถึงแล้วถึงแล้ว
เออ หัวโขก
โอ้ my god
อย่าพึ่งตีเรา
เปิดท้ายกันเปล่า ลงเลยเหรอ
เฮ้ยเปิดท้ายก่อนติล่ะ
เปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดท้ายกัน
เนี่ย
เปียกดา
พัด
ไปทอด
เปิดท้ายไหมยัง
ไปทางนะครับ
ฟังน้ำ
เปิดท้าย
เดี๋ยวเปิดท้ายก่อนเปิดท้ายก่อน
เอาโซ่ออกก่อน
ฮะ
โซ่ของหูกระติกไว้นี่เดี๋ยวเอา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ลงถึง
น้ำมันนั่น น้ำลุงเดี๋ยวมาใส่รถ
ที่ไม่ไพ่ด้วยนะข้างหลัง
พ่อนะ
เอาไปแจ้งกางเกงมาเอาข้าไป
แม่หนังยางขาด
บ่รู้เด้อแม่
แม่
เต็มสอบ
นี่หนังยางขาด
เพื่อนตัวแมงมากกูบอกให้งุ้มซอยกูมันเต็มสอบ คือมันยังหนักอะตัวตัวตัวเรื่องกระสอบเอาใหม่ลงบอก
สาวๆไหนกินอะไรคะ
ไม่มองเราอ่ะมันจะกบ
หืม
มันจะกบ
มักตะขบนะฮะ
พ่อมันมองเราอ่ะ
อ๋อ
แรงมาก
อาชีพกินโชว์หน่อยดิ
พ่อมันมองเราอ่ะหวาน
ไหน
พ่อมันมองเราอ่ะ นู่นไอ้ตรงนู้นอ่ะ
อะไรเบ้อะไรสงสัยเด็กพวกนี้มาทำอะไรกันวะ
หนูไม่กินอันนี้มีควายเผือกด้วยข้างในมัน
ล่ะ
มีควายเผือกด้วยอร่อยหวาน พอเก็บต่ำมาก ป้าป๋าเก็บไม่หนูหน่อย
นี่ไงทางนี้ไง นู่นน่ะแดงๆจะสาวเก็บต้นเขาเรียกอะไรต้นตะขบอ่ะ
ไหนต้นนี้เป็นเลย นี่ งอ
วันนี้มาหาหอยกันฮะทีมงาน ทีมงานหาหอยนะฮะ อ่างเก็บน้ำห้วยโพง
ไป พอแล้ว ของฝาก เอาอีก แบบ
สาวๆเก็บตะขบกันฮะเนี่ย
อร่อย
ลูกแดงๆเนี่ยฮะตะขบนะฮะ
หนูไม่ชอบกินเปลือกมันหนูจะกินแค่แค่ข้างในมัน
นี่ โอ้โหต้นตะขบ
เจ้าเตี้ยมากเลย
นะ
นี่ไงเจอแล้วพ่อนี่
นะ
เก็บไม่ถึงอ่ะพ่อหยิบหน่อย
ให้ฟิล์มเก็บให้ ยิงเก็บให้น้องเนี่ยมึง
ได้แล้ว แบะ ไปหาหอยแล้ว
ไป สาวไปหาหอยแล้วฮะ มาพาชมบรรยากาศรอบอ่างเก็บน้ำห้วยโพงกันนะครับ วันนี้พาสาวๆมาหาหอยกันที่อ่างเก็บน้ำฮะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับ รอบๆอ่าง ปีนี้น้ำเยอะอยู่นะครับปีนี้ น้ำไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นะครับ เว้นรอบๆครับ ไหนหอยคะมาโชว์หน่อยสิคะ นี่เหรอ หอยเชอรี่นะ โอ้เอามาทำไมลูกเล็กๆลูก
หนูจะเอา
ตัวเล็กๆเอามาทำไม สาวๆมาหาหอยกันนะครับ
พ่อนี่หอยอะไรอ่ะ
ไหน หอยเน่า
วิปู
ไหน
ปูเต็มเลย
อะไรคะ
หอย
ไหน สาวมาหาหอยกันนะไหนโชว์หน่อยดิ หอยอะไรคะ
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่นะฮะวันนี้สาวๆมาหาหอยกัน
มีหอยจูบด้วย
หอยจูบด้วยเหรอ หอยจูบหอยขมฮะ
ได้เยอะมาก
เหรอ
ใหญ่มาก
น้องครับสาว
ใหญ่กว่าคนอื่นเลยนะฝน
ๆมาหาหอยกันนะครับวันนี้
เก่งมากเยี่ยม
ได้เยอะไหมสาว
ฝนเขาเอ้ยบอกว่าเยี่ยมฝนก็บอกว่าเยี่ยม
ๆสาวๆได้เยอะไหม
ฝนฝนเอ้ยไปหาฝน เขาเอ้ยช่วยที่พี่ฝนก็ต้อง
สาวๆหาหอยกันนะครับนี่ ได้เปล่า
ฝนมาหาเอ้ยมาฝนมา
อ่างเก็บน้ำห้วยโพงนะครับ สาวๆมา หาหอยกัน
ฝนหายังฝนหายัง
ได้หรือเปล่า น้อง ฟาง ได้ปะลูก ได้ปะคะ ไหนหอย โชว์หน่อยดิคะ หอยอะไรคะเนี่ย
ไม่รู้
อ้าว หอยเชอรี่ไงใช่ป่ะ หอยเชอรี่นะ
พ่ออย่าดึงหาหอย
แม่เดินแม่ไม่บอกอ่ะ
เราสู้สิมาขอแม่ยังไปเล่น
พ่อจะไปน้ำไปหาพ่อนะ
มาหาอะไรข้างบนคะ ไม่ไปข้างล่างอ่ะ
เยอะเลยพ่อ
ฮะ ชวนลงไปเก็บแถวป่าผมนะครับ สาวๆฮะหาหอยได้ไหมสาวๆงมเป็นไหม ทีมงานหาหอยนะครับวันนี้ อ่างเก็บน้ำห้วยโพงนะครับ สาวๆ แม่แมบมาลงบ่ ลงน้ำแมงบ่ เฮ้ยเจ้าลองพิมพ์ลงไปน้ำกันนั่นนี่ ทีมงานหาหอยนะครับไหนดูดิหอย ผลงานผลงาน ไหนโชว์หน่อยดิ โชว์หอยหน่อย
มีปูด้วย
หอยอะไร
หอยกาบ
โอ้ยหอยกาบเนี่ย
เที่ยวด้วยอยู่
หอยกาบมีแต่หอยกาบ
กูเถอะแล้ว
เอาไปผัดกะเพรา
เทดูดิ
ผัดกะเพรากันเยอะ
ปูด้วย
โอ้มีแต่หอยกาบ
ปู อีกตัวหนึ่งหายไปไหนอ่ะ
อยู่ในนั้นเลย
เดิน
ไม่ได้
อีกตัวหนึ่งอ่ะ
มีแต่หอยกาบไม่มีหอยขมเลย
โอ้หน่อยหนึ่งอุ้ยหอยจูบเขา
นี่ไง
บอกดิวบอกว่าเขาไปหมดใส่สังเขาไม่ได้แต่หอยจุกจุก
มูอยู่นี่แล้วถ้าเขาไปเอาเบิ้ล
หนาวไฟทัดไปตรงนี้
หนาวยัง
ไม่ใส่อันยาถ้าผมสิ
ขี่มาใส่มา
หนาวอ่ะ
อันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
มาค่ำก็หนาวเหรอต้องมาแดดๆเหรอ ต้องมาแดดๆแล้วพรุ่งนี้พาลุงจอยมาแดดๆเลยนะ
โอ้ มีใครมาเมื่อคืนถึงวันไหนเนี่ย ก็ถึงพรุ่งนี้
ปะ
มาค่ำแล้วมันหนาว
มามาวันนี้เหรอ
หนาวใช่ค่ำแล้วหนาว
มาวันนี้เหรอก็มาพรุ่งนี้ก็ถึงพรุ่งนี้ มาวันนี้ถึงพรุ่งนี้ไง
ตอนนั้นก็ลงน้ำคือจังแดดเนาะมาลงน้ำมาขึ้น
แม่บอก
เราไปสาอยู่หมองกันอะไรอยู่
แล้วแม่ มาวันนี้ถึงพรุ่งนี้เหรอ
หมองมันน้ำดำน่ะไปสาหัน
มันไกลขนาดนั้นเลยเหรอมุกดาหารเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรไม่รู้อ่ะนี่ตัวอะไรอ่ะ
ไหนอะ
เนี่ย
ปิ้ง
อ๋อที่ตอนที่ตมบ้านด่าจะบอก หนูล้างหน้าเถอะลูก
โอ้
ที่ตมเต็มหน้าเต็มตาหมดเลยไปล้างออกให้ดี
หนูขอไปด้วยดูหนูจะไปหลังเขา
ต้องให้อยู่ก่อนเดี๋ยวลอยออกลองมาแล้วมาแล้วกลับบ้านไปล้างหน้ากับไปล้างหน้าพ่อเดียวก็ได้
ฝนมาแล้วฮะ พาสาวๆกลับแล้วไหนผลงานวันนี้ นี่เอาหอย
แล้วมันกัดหนูตูดโด่งเลย
หอยขมหอยเชอรี่
กินมานี่กินมานี่ กินมานี่
หนึ่งกะละมัง ใช่ไหม นี่เหรอ
มาป่าหนูอยากได้ปู
หอยฮะ
นี่ไงเจอแล้ว ปอ ตัวเมียตัวเมีย
หอยขมหอยเชอรี่กัน
ป๊าป๋า ตัวเมียปูตัวเมีย
อะไร
เนี่ย เดี๋ยวตัวเมียนี่ปูลองหายที่ก่อน
ไปอาบน้ำกันสาวๆ
พ่อ
อืม
ปู
อืม
ได้ตัวเมียเร็ว นี่ที่บอกแล้วเหรอ
ออกแล้วไปอาบน้ำเร็ว
มันไม่มีผ้าว่ะเร็วก็ปลาหอยตกอ่ะ
ถ้าคุณหนูไปไหน ถ้าคุณหนูในห้องไง
ได้ได้แล้ว
นี่ครับผลงานวันนี้
ใครเนี่ยน้องอีก
ผลงานผลงาน
พาไปเก็บผักต่อใคร ไปไปไปเล่นรอก่อนพี่อาบน้ำอยู่ ไป นุ่นพูดเด็กเราพูดง่ายกว่าพาเราไปเก็บผักต่อไหม เก็บไปไหมคะไปได้ที่เกี่ยวอะไร
ไข่มดแดงนะฮะ
เจี๊ยบ เจี๊ยบ ว้าว แดง ฟัง อีเขาน้องไปอี
ไอ้บอกอันนี้มันขี่รถ
น้ำแข็งสิ ไก่เลยเนาะ กัด
เย้
กระหยอดไปถูกวัน
แม่